ชูวิทย์เข้าให้ปากคำปปส ดี เอส ไอ ตำรวจคดีตู้ห่าว พบผู้เกี่ยวข้องทรัพย์สินอีกเพียบนะครับเรื่องนี้เป็นอย่างไรวันนี้ผมเดียวธีรเดชงามเหลือสถานีประชาชนไทย พี บี เอส มาเล่าให้ฟังนะครับ มีความคืบหน้านะครับหลังจากเราก็พยายามที่จะรายงานให้เพื่อนๆฟังมาตลอดนะฮะแต่ว่าวันนี้เองนะครับตามความเคลื่อนไหวของเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดนะฮะได้เปิดเผยถึงการทำงานและก็ความคืบหน้าคดีตู้ห่าวครับ ซึ่งได้มีการมอบหมายให้เจ้าพนักงานปปสเนี่ย ผู้ที่ได้รับการแต่งตั้งให้ตรวจสอบทรัพย์สินซึ่งมีทั้งปปสนะฮะมีทั้ง ดี เอส ไอ แล้วก็ตำรวจเนี่ยตรวจสอบกลุ่มเครือข่ายยาเสพติด ของนายตู้ห่าวนะครับแล้วก็เชิญนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์เนี่ยเข้าให้ปากคำต่อเจ้าหน้าที่ด้วย ในฐานะพยานผู้แจ้งเบาะแสซึ่งก็เป็นไปตามอำนาจเจ้าพนักงานปปส ตามพรบวิธีพิจารณาคดียาเสพติดพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตราสิบเอ็ดทับหนึ่งวงเล็บเก้านะครับ แล้วก็จากการสอบถามนายชูวิทย์เนี่ยได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของกลุ่มนายตู้ห่าว พฤติการที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดรวมทั้งให้ข้อมูลผู้ถือครองทรัพย์สินแทนนายตู้ห่าว และก็กลุ่มเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง และข้อมูลทรัพย์สินเพิ่มเติมว่ายังมีที่ดินพร้อมกับสิ่งปลูกสร้าง ที่อยากให้เข้าไปตรวจสอบจำนวนสิบเก้าแปลงมูลค่าประมาณสี่ร้อยสิบห้าล้านบาท ถ้ารวมมูลค่าทรัพย์สินที่ ได้มีการดำเนินการออกคำสั่งตรวจสอบนะฮะ แล้วก็มีผู้มีทรัพย์สินเกี่ยวกับ เกี่ยวข้องเพิ่มเติมเนี่ยจะรวมมูลค่าทั้งหมดในประมาณ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสาม กว่าล้านบาท ซึ่งก่อนหน้านี้นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็มีการแถลงข่าวให้เร่งดำเนินการในคดีนี้นะครับเพื่อเป็นคดีตัวอย่างต่อประชาชนในการร่วมกันเฝ้าระวังและก็แจ้งเบาะแสยาเสพติดนะครับ โดยหลังจากนี้เนี่ยเจ้าพนักงานปปสจะเร่งดำเนินการจัดทำบันทึกปากคำเพื่อใช้ประกอบสำนวนในการตรวจสอบทรัพย์สิน ของกลุ่มเครือข่ายของนายตู้ห่าวครับและเมื่อมีการตรวจสอบแล้วเนี่ย จะเร่งการดำเนินการติดตามค้นหาตรวจสอบและก็ยึดอายัดทรัพย์สินของกลุ่มเครือข่ายนายตู้ห่าวต่อไปเพิ่มเติมด้วยเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร เข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้เช่นเคยนะครับ